เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:08 น.วิชามหาคุณเตรียมประชุมคณะกรรมการสอบคดีบอส 3 สิงหาคมนี้นัดแรกฟังความเห็นผู้เกี่ยวข้อง 11:26 น.ประชาธิปัตย์เตรียมใช้พรบข้อมูลยื่นอัยการขอตรวจสอบคดีบอสอยู่วิทยาเพื่อไล่คนไม่ดีออกจากคนดี 11:41 น.ธกส.แจ้งจ่ายเยียวยาเกษตรกรลดผลกระทบจากโควิดราบรื่นล่าสุด 7,465,821 รายรวม 112,121.99 ล้านบาท ล่าสุด 11:54 น.ราคาลอตเตอรี่งวด 1 สิงหาคม 63 ที่แยกคอกวัวยังแพงต่อเนื่องเลขเด็ดเฉลี่ย150 บาทต่อใบด้านประชาชนเผยรับได้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup